มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ผู้สู่คนเบลเยียมเมืองนอกเมืองนาแคนาดาฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวเขมรพม่าก็กะว่าสบายดีสู่คนพอกับข่อยอีกแล้วลิงเล็กวันนี้ลิงสิพามากินตำกุ้งพี่น้อง ตำกุ้งตำกุ้งลวกบ่แม่นกุ้งสดลิงลิงบ่ค่อยกินดิบ <laughs> มีขนมเส้นนำ ก่อนอื่นเป็นกำลังใจลิงเล็กนำแหน่เด้อครับเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามากะ จับมือลิงเล็ก ตอกตะปูให้จักหน้อยเนาะครับ เดี๋ยวสามวันลิงเล็ก กลับไปหา เว้นระยะห่างแหน่จักหน่อย เพื่อนคนใดที่ลิงเล็กลืมไปหา มานานแล้วสองสามวันแล้วลิงเล็กยังบ่ไปหาก็ทวงได้เด้อครับเม้นถิ่มไว้ได้ คนเฮาบางครั้งก็หมู่เพื่อนมีหลายอาจสิลืมไปบ้างบางครั้งเพิ่นมาพร้อมกันหลายๆคนสิแหมครับ ถ้าเกิดลืมเฮาก็ตามไปทีหลังได้สิแหมแต่ต้องมาเม้นบอกกันนำแหน่ลิงเล็กเอ้ยมาหาดนแล้วเด้อก็ว่าไปเนาะครับ <laughs> ทวงได้ทวงได้ ทวงได้ทวงให้ไปหาทวงได้แต่อย่ามาทวงเงินเด้ <laughs> ทวงเงินบ่ได้บ่มีเงินช่วงนี้ โควิด <laughs> มาพี่น้องไผยังทันบ่ได้กินลองมาจวด มีขนมเส้นคือเก่า มีผักภูเขามีมีผักสลัดมื้อนี้บ่มี บ่มีสลัดคอส ลงมือได้ ขออนุญาตใส่มือคือเก่า ตำๆแบบนี้มันต้องใส่มือเนาะค่ะพี่น้องใส่ช้อนใส่ช้อมใส่บ่เป็นดอก ลิงเล็ก บ่ถนัด ขอเลือกอย่างที่เจ้าของถนัดนี่แหละ ลองเบิ่ง เสียงรถนะ แล้วก็สิว่าลิงเล็กคือมีแต่ตำเนาะ คนมักตำเฮ็ดได้ซะ ตำนี่ล่ะค่อยแซ่บ เดี๋ยวก็ตำกุ้งเดี๋ยวก็ตำหมึกเดี๋ยวก็ตำบักหุ่ง เดี๋ยวก็ก้อยขนมเส้น <laughs> เด้อพี่น้องเอิ้นเบิดสู่ผู้สู่คน กินง่ายๆสบายเจ้าของ นี่ มักเส้นกินเส้น ผักภูข้าวไหม บางคนบ่กินเด้ผักภูข้าวนะ เพิ่นบอกว่ามันคาว แต่กินมันก็คาวกินมันแห้ง แต่ว่า รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆไหมครับลองกินเบิ่งไหมแซ่บ บางครั้งเพื่อนใหม่มาหาลิงเล็กไหม ลิงเล็กบอกว่าสามวันสิกลับไปสิไหมบางครั้งก็บ่ฮอดสามวันซ้ำลิงเล็กย้านลืม แต่บางคนก็ลืมลืมจนได้ไหมบางครั้งก็ลืมจนได้ แบบชื่อเพิ่นเป็นตัวภาษาอังกฤษสินะลิงก็อ่านบ่ค่อยเป็นเนาะ บางบางครั้งก็ชื่อช่องเพิ่นก็ยาวๆสิแหมจำยาก ก็เลยสิบอกว่า ซอยกันจำพี่น้อง ถ้าเกิดมาตอกตะปูให้ด้นแล้ว สามสี่มื้อแล้วลิงเล็กห้าหกมื้อแล้วลิงเล็กก็ยังบ่ไปหาสิทวงดอกพี่น้องทวงได้ บ่ว่ากันคนเฮาลืมได้ แต่ละมื้อแต่ละวัน บ่ว่าเพิ่นว่าเจ้าของ แล่น แล่นไปบ้านนั้นบ้านนี้แล่นไปหากระเบื้อง <laughs> ได้มาแหน่ปิวไปนำ บางครั้งบางครั้งเพิ่นมาตอกให้เฮาอ่ะเพิ่นบ่ได้ดูคลิปให้เฮาสินะ มาตอกปกๆแล้วเพิ่นก็หนีไปสิแหมมันก็อาจสิหลุดได้ ลิงเล็กกับคิวหลาย อยากขอความกรุณาว่าเพื่อนใหม่ที่มา มุงหลังคาให้ลิงเล็กเบิ่งคลิปให้นำแหน่ครับจักสามนาทีก็ยังดีเนาะครับสามนาทีขึ้นสิแหม มาแล้วก็บ่อยากให้หลุดแหม ได้แล้วก็อยากได้เลยเด้เนาะครับพี่น้อง บ่อยากให้หลุดไปไสเด้เนาะ อืม บ่แม่นกลายเป็นตำซั่วกุ้งแล้วติบัดนี้ เอาขนมเส้นมาจุ่มก็เลยก็เลยมือคนนี่ต่างหาก กินได้คือเก่าแซ่บคือเก่ามือเจ้าของกินผู้เดียว แต่พี่น้องผู้เบิ่งและ <laughs> พี่พี่น้องผู้ ผู้ชมผู้เบิ่งว่าโอ้ยลิงเล็กมากินเป็นตะขี้เดียดแท้ <laughs> เป็นได้ซั่น อืม ใส่มือคอยแซ่บ มันเป็นงานที่เจ้าของถนัดนะมั้ย ว่าไปอีก เป็นได้สั้น สองพันเศร้าลวงเขาบ้านเมืองเหงาปานถึกหาค่าแรงงานเลิกจ้างคนกลับบ้านเกือบนับแสน ล่ำล่ำ <laughs> สงเงอจักหน่อย ก็อยากล่ำก็ล่ำก็อยากลองก็ลองได้เดี๋ยวนี้ สิปวงปวงจังได้ดอก <laughs> อืม อืม แซ่บคักพี่น้อง ถ้าผู้คนกินดิบเนี่ย เพิ่นก็จวดดิบ ตามด้วยมะระ ผู้คนกินดิบนะ แต่ลิงเล็กกินดิบบ่ได้ กำลังหัดกินได้สองสามตัวบัดโควิดมาก็เลยโอ๊ยบ่กล้ากินดิบไหม กินแล้วมันเป็นแยะๆในปากจังเลยดูกินดิบก็เลยบ่ค่อยกินแต่เบิ่งพี่น้องเพิ่นกินแล้วเป็นตาแซ่บได้กินดิบอะ ลิงถนัดกินจังซี่ก็กินจังซี่ล่ะเนาะครับ อืม อืม แซ่บปานหยัง อืม กินผักบ่แม่นค่อยกินหญ้า กุ้งเด้นี่ หมดบ่พี่น้อง หมด ซื้อมาแปดสิบบาท กินสำอยากกินสำอิ่ม กินพอดีพองาม พอแล้วเนาะครับจะได้กันเป็นกำลังใจเล็กๆนำแน่เด้อครับเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็จับมือเล็กๆนำแน่เพื่อนเก่าก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามา ชมให้กำลังใจกันบ๊ายบายครับ